กูยิงอยู่แต่กูยิงลูกไม่ออกเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ลูกหมดเปล่า
อืม
เออฝ่ายลูกหมด ดูทำไมไม่ออกวะไม่ออกวะไอ้เหี้ย
โอ้ยอันนั้นอันนั้นพี่เกตอันนั้นอะไรปั๊มใหม่เหรออุ้ยเท่สวยจัด
ปั๊มที่ไหนอ๋อปั๊มมาเทปั๊มมาเทน่า
ปั๊มใหม่เหรอเขาทำ
ปั๊มมาเทน่าปะ
เฮ้
ใหม่แล้วเนอะ
ยมันงัดงัดมันงัดไอ้นี่กัน
มึงเอาร้านปั๊มมาเทน่าปั๊มมาเทน่า
กูไม่มีกระสุนแล้วนะ
เออ
สิเว้ย
ผมมีผมมีผมไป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 ผมผม
โอเคโอเคไอ้รามอยู่บนรถยิงนะ
เออผมยิงยิงเอง โอ้โหเต็มกำลังเพลิงกูห้าสิบเจ็ดนัดอะไป
หิว หิวหิวหิวจัดหิวจัดเอามันดีเอามันดี
ฟิล์มฟิล์มมีมีไอดีปะ
เอดีมี
เอามาเอามาหนึ่ง
เฮียเฟรมกระชาก เดี๋ยวเดี๋ยวใครๆก็มาดูเว้ยร้านใหม่อ่ะเชื่อกูเลย ปั๊มน้ำมันใหม่มีคนมาเติมเยอะด้วยกูไม่สนอ่ะกูกูปล้นหมดอ่ะเพราะมันเขตงานดำ
เออเขตร้านเนาะเออ
เขียดร้านเขียดร้าน
ไม่สนนายกลงหัวอีกรอบชิวๆให้พี่เกตคุย
เออ มันเป็นที่งานร้านเว้ย
อืม
กูอ้อมป่าวะเนี่ย
ไม่อ้อมไม่อ้อม
ไม่อ้อมหรอกไม่อ้อมหรอก
เดี๋ยวดูให้ พี่ต้องตัดขึ้นเขาตั้งแต่ตรงนี้
ไม่เอาเสียเวลามันช้า
ไม่ไปข้างหน้าก็ได้
โอเค
ขึ้นเขามันช้า
ข้างหน้าเลี้ยวก็ได้
เฮ้ยตรงนี้ได้ทางนี้ได้นะผมบอกให้เออแต่มันช้าทางนี้เร็วกว่า
ข้างหน้านี่ไงเลี้ยวขวามันเนี่ย
โอ้ยมันใส่สูทโย
หมูหมู
เดี๋ยวกูยิงแม่งหรอกไอ้เหี้ย
ชิมันใส่สูท
มันจะเอาเราพวกเราเป็นไฟโฟเรา
อะ
มันใส่สูท
หมัดหมัด
ตอนแรกมันไม่ใส่นี่สูทอะ
เจอฮิโรชิได้อยากต่อยอ่ะหมัด
ดี
เขาเรียกเขาเรียกว่าหมัดน้ำร้อนอ่ะต่อยแล้วคนดิ้นอ่ะ
เอา อย่าหาว่าท้าพี่เหลิบสามหนึ่งหนึ่งวิลล้านป้าสนามบวกสามอ่ะ
เอาไว้ มันเดี๋ยวโมเยว
กูเองกูเอง
อุ้ยไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ที่ถ่ายรถถ่ายรูปมันออกมาแล้วอุ้ย
โอ้ยมันออกแล้ว
บะมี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 
มันมันมันน่าจะไปนู่นนะ
มึงจับเวลาได้เลยนะ
ในในปั๊มใหม่มั้งวะ
นี่อ่ะ
อ้าว
กูเห็นปั๊มเดิม
อ้าวปั๊มเดิม
ฮะ คนละปั๊ม
มาปรับมอสต่อมาปรับภาพว่ะ อุ้ยอุ้ย ALPHA ALPHA
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออ
เอาดิ
ไม่เป็นไรรู้แล้วรู้แล้วเราก็เนียนไว้ก่อนไง ไม่หรือว่าปั๊มน้ำปั๊มปั๊มนนท์วะ จริงๆแค่ไหนนะ
ได้มันยิง
ไหนมันนะ
ไปซ้ายมันออกไปซ้ายอ่ะ
จอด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 
เอาล่วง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 
นี่ก็ไม่ขึ้น นี่ขึ้นรถ
ตามเลยตาม
ฮะกูโดน ชิบหายแล้ว กูโดนกลับมาก่อน เฮ้ย เสียตาย ลงมาคนนึงดิมันมันไม่ลงมาคนนึงอะ ลงมา มึงลงมาดิ ลงมาคนนึง
กูลงไงกูลงไง
กูไม่มีไอดีแล้ว
มันภาพไม่ตรงหลายรอบเลย
เอ้า อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ ฮะอุ้มกูออกไปด้วยนะกูอยู่ในตู้เย็น อุ้มกูออกไปด้วยอุ้มกูออกไปด้วย เฮ้ยออกมาแล้ว
กูตาย
กูเกือบ เอากูตาย เฮ้ย มันยิงฟรี
ชุบปี้ชุบปี้ชุบปี้
ชุบเอง เจ๋ไอ้ชิพระเอกเหรอมึงพระเอกเหรอมึงมาชุบอยู่ตรงปั๊ม
เฮ้ยไม่มีไอดีไอ้เหรออันนี้หมดแล้วไอดีหมดแล้ว เหี้ยละเหี้ยละ ไอ้กูอยู่บนร้าน ไอ้กูกูอยู่ในร้านอุ้มหน่อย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 
โอเคโอเคโอเค
ตรงตรงตรง
มันมีหลายมันมันเติมนะอยู่ตรงไหนอะ
ตรงตู้เย็นตรงตู้เย็นตรงตู้เย็น ตรงที่งานร้านอ่ะตรงที่งานร้านตรงที่งานร้าน ตรงที่งานร้านไอ้ตรงที่งานจะอุ้มเร็วเร็ว
ไหนไหน
เร็วอุ้ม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 
อ่ะได้ไหม
ได้โอเคไป ตายหมดปะ
ไม่ได้เรารอดเราเราเราไหวเราไหวหมดเลย
ไหวไหมชุบอยู่เอ๊ะซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
มามานี่มาบนตัวนี้ข้าวข้าวตัวนี้มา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  รีบไปรีบไปกูจะบอกไว้ให้กูได้ เอ็กพี มาเก้าพัน
ไอ้ละหมวกไอ้เหี้ยละหมวกคุยไอ้หมวกหมวกขาวหมวกขาวโอ้โห เต็มระบบหมวกขาวกูถอดก่อนเอาถอดไม่ได้ด้วย ไอ้เหี้ย หมวกขาวถอดไม่ได้ด้วย
กดเอ็กไปกดเอ็กไปกดเอ็กกดเอ็กกดเอ็ก
ผมโจกผมไม่ได้ซ่อม
อ๋อข้าวหมดข้าวหมดยังข้าวหมดยังลงก่อนสิ ใจเย็น
ใจใจเย็นที่อะไร
แป๊บนึง โอเคมาขับเลยขับเลย
ไปด้วยเลย อี พี เก้าพันไป
ไปเก็บก่อนเร็ว
อี พี เก้าพัน
ใช่เหรอเก้าพันเลยเหรอ
เก้าพัน
สองสี่หกแปดโอ้ยคนละสองพันแล้วคนนี้คนที่จกเอาไปสามไป
ครับ
มาน้องพี่เลขพี่เลขหกเก้าเจ็ด
เดี๋ยวว่ากัน
อะไรนะ
อนาวินเข้าได้แล้วมัน
ครับโอเคสวยงามน้องสวยสวย
นี่ทางนี่ทางทางทางผ่านเออคือหมดแล้วหกเก้าเจ็ด
ก่อนไม่ไอ้แค่กูเกิดมาทั้งหมวกทั้งแว่นมาพร้อมเลยมึงคิดว่าใครอ่ะ หมวกขาวใส่แว่นดำ
หกเก้าเจ็ดแล้วก็ไอ้ไอ้ฟิล์มเรียกอะไรบอกเขาดิ
เยอะ
ผมเลขหกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดกับหกเก้าเจ็ด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่ผมยิงปืนบนรถมันล่วงสองสามรอบไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ไหวไอ้
พี่เกเรื่องอะไร
เลขเลขหกสามแปด
ไปไปเก็บไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน
โคตรมันไอ้เหี้ยวิงตะก้าแม่งมาแหลมเฉย
เออ แล้วมันไปมันหนีป่ะสรุปมันหนีอ่ะ
หนีขับรถวิ่ง
เหี้ยเดี๋ยวกูโดนไม้แต่ภาพไม่ตรง
เดี๋ยวผมลงไปเล่นเดี๋ยวผมลงไปเล่น
ไอ้หลามสวยแหละไม่อานาวินนะอานาวินมันอยู่ในแก๊งอยู่แล้ว
ไอฟีมีกรอบป่ะเพื่อนขอซื้อเดี๋ยว
ที่กูไปจกอ่ะกูไม่ได้หิวนะเว้ย
ไม่มีกรอบมีแค่สิบเอ็ดตัว
ไปจกเอา เอ ดี มันไอ้เหี้ย
เออพี่ซื้อพี่ซื้อสักสักสี่ได้ไหม
ได้ได้เอาไปเลยก็ได้พี่รามเรียกอะไร
พี่เลขเก้าหกเก้าเจ็ด thank you thank you โอ้ยเพิ่งเห็นนะสวยเนี่ย ไม่รู้แล้วกูเก็บก่อนอะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยแล้วกูทำไมกับหมวกวะเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมกับหมวกอ่ะ
ทหารแบกปืนไปโบกตึก
จากคนไหนขายปูนครับ
คนคนไหนคนไหน
ป้าไอตี
คอปเปอร์ตัวเขาขายเลยเท่าไหร่
คอปเปอร์เหรอสามร้อยประมาณสามร้อย
โอ้โหเก็บตู้ ตู้เกิน เฮ้ย สวัสดีครับพลทหาร
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นพี่
โอ้กระสุนใครเหลือไหม
กระสุนกระสุนนะเป่าอะไรไอเจมีสนปะ
ผมกระเป๋า
เดียวขอไม่เดียว
หกสี่เจ็ดผมหกสี่เจ็ด
หกเจ็ดศูนย์เอาไว้ยิงเผื่อมันเอาเพื่อนขึ้นรถ เอามันมันทำไม่ได้
บอกเลยนะ
หกสี่เจ็ด
ไม่เอาแล้ว ชวนอีกตัวนึง
หนูอีกตัวหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึงนะ
กูว่านะ
ไม่พี่ไม่มี
จ้าไม่มันมีอีกร้านนึงเร็ว
ใครมี เอ ดีป่ะกูไม่มี เอ ดีว่ะ
ๆมีมีเลขอะไร
เลขหกสามแปดมานี่มันเดี่ยวขับให้กูไม่ลงรถ
ไม่กูเห็นทวิตว่าเพื่อนโดนอ่ะ
เพื่อนโดน
ไม่โดนแทงคากาลาดอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะไปดูไหมยัง
โดนแทงกาลาดไหนอะ
กูไม่รู้
กูไม่เห็นวะ
กูเห็นแวบๆเมื่อกี้
เห็นที่เห็นที่ไหนอีก
มันถ่ายรูปลงทวิตไอ้งู
กูว่ามันเล่นการไม่งั้นก็มีดักแชท
เล่นการเออ
หรือว่าจะโดนฮีโร่ชุย
กูไม่กล้าหรอกกะโหลก
แต่มันใส่สูทนะ
เออ
ไอ้เหี้ย อี พี เก้าพันไอ้สัตว์
เหี้ยโอ้ย
เท่าไหร่วะหน้าเลทร้อยอะตอนเนี้ย
คนนั้นชื่อนี่พี่คนที่ถือสล็อตแก๊ง ALPHA ชื่ออะไรนะพี่แก๊ปแก๊ปยูซัวพี่เกต
ตอนแรกกูเห็น อี เอ็ก พี แต่กูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้ดูว่ามันเท่าไหร่กูเลยปล้นอย่างอื่นก่อนกูไปดูมีเก้าพันสอง
ผมยิงล่วงอ่ะพี่สามไม้เดียวเหรอ
เออไม่เดียวดิ
เฮ้ยใครมีใครมี เอ ดีบ้างกูไม่มีว่ะ
ผมมี
ผมให้ไปแล้วพี่
ได้โอเค
ให้ไปแล้วสอง
ยิงล่วง
เฮ้ย
เจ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 เอาเอาเอาเจขอขอลำหนึ่งดิลำมีหนึ่งหกเก้าเจ็ด
เฮ้ยเอาไปอีกหนึ่งดีรามเพราะพี่พี่อยู่บนรถพี่ใช้
เอามามาหกหกหกเก้าเจ็ดมาพี่เอามาแล้วมา
พี่เกตลงมาเมื่อกี้
ฮะ
พี่ลงมา
ลงอะไรอ่ะก็กู
พี่เกตไม่มีแม็ก
เออกูไม่มีแม็กไง
ผมเล่นแล้วพี่รามก็ลงผมก็ไปยิงปืนมันล่วงรถก็ดับ
ลงไปชุบมึงไงสองรอบเลยเจ
โดนภาพไม่ตรงนี่นัวปะ
ไม่มีเลยเหรอวะ
มันล่าเรานี่
มันล่าเรานะ
มันล่าแน่แหละกูบอกให้นะ
เออให้มันให้มันล่าไป
แล้วพี่เราไม่ไม่มีคนปกติก็ได้
ไม่กูควยกูเกิดมาแม่งมีทั้งหมวกมีทั้งแว่นดำเลยเฮีย
ผมชุบพี่พี่เกิดข้างในเหรอพี่เกต
เออข้างใน
ไม่เอาไม่ปล่อยไม่ไม่ได้ปล่อยอุ้มมันอยู่ข้างในได้ไงวะ
อยู่ข้างบนดิอยู่ข้างบน
กูเมื่อกี้เมื่อกี้อายุพี่เลยแปดสิบก็เจ็ดแสนสองเจ็ดแสนนะ
ผมได้เท่าไหร่วะน่ะ
ไม่ตอนนี้ rate rate มันเก้าสิบแล้ว
ไม่รู้ผมได้ผมได้มาเก้าพันผมก็
เก้าสิบถ้าพันหนึ่งเก้าหมื่นมึงเอาเก้าหมื่นคูณเก้าดิเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบเก้าแสน
เหี้ย
เกือบล้าน
เหี้ยหนักหนักกว่าเบเบ้พี่เกต
เออ มันเก้าพันสามใช่ป่ะเก้าแสนกว่าไอ้เหี้ย
เล่นดูร้านประชาชนหน่อยไหมใช่
เหี้ย
เออได้
เออฮะ
ได้ได้ขวามือใช่